ปี สองพันยี่สิบห้า กำลังจะผ่านพ้นไปนะครับ โลกฟุตบอลของเราก็เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ เพียงแต่ว่าในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรที่อยู่ในความทรงจำบ้าง วันนี้ถือว่าเป็นการย้อนรำลึกแล้วกันครับ recap กันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในโลกลูกหนังของเรา ติดตามที่นี่พร้อมๆกันนะครับ กับ Footballista Story โดยผมยักษ์เมน แสตนด์ครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ คอนเทนต์นี้ถือว่าเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วกันนะครับ ผมหยิบยกมาคัดสรรมาแล้วกันครับ ประมาณ สิบสอง เรื่องครับ ที่เป็นเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า เราเริ่มต้นกันที่เรื่องแรกนะครับ นั่นก็คือการคว้าแชมป์รายการเมเจอร์ ครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบ ปีของนิวคาสเซิลครับ นั่นก็คือแชมป์คาราบาวครับ เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาเรารู้อยู่แล้วครับว่านิวคาสเซิลนั้นเป็นทีมที่มีเสน่ห์มากครับ แฟนบอลเยอะ ขนาดทีมใหญ่ และโดยเฉพาะหลังจากที่ได้กลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบียเข้ามาเทคโอเวอร์นะครับ ความหวังของ The Magpie มันก็เพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งพวกเขาเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวครับ เจอกับลิเวอร์พูลนั่นแหละครับ ซึ่งเป็นเกมที่ต้องยอมรับนะครับว่านิวคาสเซิลนั้นโดดเด่นกว่าจริงๆครับ พวกเขาได้สองประตูนะครับจากแดนเบิร์นครับปราการหลังที่หัวจิตหัวใจแบบเลือดนักสู้เหลือเกินครับ โหม่งอย่างสวยงาม รวมถึงอีกหนึ่งลูกก็จากอเล็กซานเดอร์อิซักนั่นแหละครับ ซึ่งถัดมาในช่วงกลางปีที่ผ่านมา อเล็กซานเดอร์อิซักก็ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลครับ ความสำเร็จตรงนี้นะครับ มันเหมือนเป็นการปลุกเร้าให้กับทูนอาร์มี่ทั้งหลายแหละ มีเป้าหมายที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพราะนอกจากการคว้าแชมป์คาราบาวคัพ ซึ่งเป็นรายการเมเจอร์แรกในรอบ เจ็ดสิบ ปีแล้วนะครับ พวกเขายังคว้าโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จ เป็นการสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆครับของเอ็ดดี้ฮาวและลูกทีมทุกคนครับ ถัดมาครับในช่วงท้ายฤดูกาลครับ สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า นั่นคือความสำเร็จของลิเวอร์พูลครับในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ซึ่งเกิดขึ้นในซีซั่นที่เดอะค็อปหลายๆคนไม่กล้าคาดหวังด้วยซ้ำไปครับเพราะว่าเยนคล็อปอำลาทีมไปและโค้ชใหม่ที่เข้ามานะครับ นั่นคืออาร์เน่อ สล็อตซึ่งอาจจะยังไม่ได้มีประสบการณ์หรือผลงานที่มันแบบเป็นเกียรติยศระดับสูงขนาดนั้นเดอะค็อปนั้นคาดหวังเพียงแค่ว่าขอให้เป็นปีแห่งการปรับเปลี่ยนที่ดีก็พอครับ แต่ปรากฏว่าอาร์เน่อ สล็อตโอ้โหทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเล่นได้อย่างมีจังหวะจะโคนโดยใช้กลุ่มผู้เล่นชุดเดิมๆนั่นแหละครับนักเตะเก่าจากยุคของเยนคล็อปเป็นหลัก และพวกเขาก็เดินหน้าคว้าชัยชนะ เก็บเกี่ยวคะแนนอย่างสม่ำเสมอ จนถึงเกมที่เอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปได้ เป็นการตัดสินแชมป์ครับ ซึ่งเหลือโปรแกรมในมืออีกถึง สี่ เกมนะครับ นั่นหมายความว่าความยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลนั้นมันสม่ำเสมอจริงๆ และกลายเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งที่สองในรอบ ห้า ปี เสียงเพลง You Will Never Walk Alone สุดยอดมากๆครับ หลากหลายโมเมนต์ครับ อย่างเช่น การพูดถึงชื่อของเยนคล็อปจากปากของอาเน่อ สล็อตในวันที่ฉลองแชมป์ไล่ไปถึงผลงานอันยอดเยี่ยมของโมซาลาห์ที่ยังเป็นราชันแห่งแอนฟิลด์เหมือนเดิม ส่วน Sky Sports นั้นถึงขั้นยกย่องนะครับ บอกว่านี่คือหนึ่งในการคว้าแชมป์ที่น่าประทับใจที่สุดครั้งหนึ่งครับ บนหน้าประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกครับ เรื่องที่สามครับ อันนี้ต้องยกให้อีกหนึ่งทีมครับ นั่นคือความยอดเยี่ยมของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ เรารู้อยู่แล้วครับ ตั้งแต่กลุ่มทุนกาตาร์เข้ามาเทคโอเวอร์ สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะครับ เป้าหมายของเปแอสเชเนี่ยมันใหญ่มากกว่า รายการในประเทศไปแล้ว เพราะแชมป์ลีกเอิงเนี่ย มาเรื่อยๆอยู่แล้วครับ แต่สิ่งที่พวกเขาคาดหวังมากกว่านั้นก็คือแชมป์ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ซึ่ง สองพันยี่สิบห้า พวกเขาทำได้สำเร็จครับ และก็ถูกบันทึกไว้ว่าเป็นหนึ่งในเกมที่นัดชิงชนะเลิศขาดลอยที่สุดครับ ในเกมยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เปแอสเชถล่มอินเตอร์มิลานไป ห้า ประตูต่อศูนย์ คนที่ถูกยกย่องได้รับเครดิตก้อนสำคัญก็คือลุยส์เอริเก้ครับกุนซือของพวกเขาที่ทำทีมนั้นอย่างสมดุลมากๆ แม้ว่าอาจจะไม่ได้มีซูเปอร์สตาร์ดาวดัง หลังจากที่หมดยุคของเนย์มาร์เมสซี่รวมถึงเอ็มบัปเป้แต่เปแอสเชในปี สองพันยี่สิบห้า นั้นเต็มไปด้วยความพอดีครับ ความสมดุลครับ รุกทั้งทีม รับทั้งทีม โดยเฉพาะแดนกลาง โอ้โห ขับเคลื่อนกันอย่างสนุกสนาน วิตินยา ชอนเนเวส ฟาเบียน ลุยส์ ใช่ไหมฮะ ไล่เลียงไปถึงฟูลแบ็กสองฝั่ง ฮาคิมี่ นิโนเมนเดส ส่วนแดนบนก็เต็มไปด้วยความหวือหวาครับ เดมเบเล่ บาโคล่า ดูเอ โอ้โห เล่นกันมันเหลือเกิน เรื่องที่สี่ครับ คือการปลดล็อกของแฮร์รี่เคนครับ สุดยอดดาวยิงทีมชาติอังกฤษ กัปตันทีมทัพสิงโตคำราม การย้ายจากท็อตแนมฮอสเปอร์ไปอยู่บาเยิร์นมิวนิกครับ หลายคนก็คาดหวังอยู่แล้วครับว่าเคนน่าจะได้แชมป์รายการเมเจอร์หลักสักทีนึง เพราะตอนอยู่กับสเปอร์นั้นทำไม่ได้เลยครับ แต่ปรากฏว่าซีซั่นแรกนั้นบาเยิร์นก็พลาดท่าให้กับเลเวอร์คูเซ่นครับจนกระทั่งมาถึงซีซั่นที่ผ่านมานี่แหละครับ สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า แฮร์รี่เคนทำได้สำเร็จครับ ยิงประตูเป็นกอบเป็นกำและกลายเป็นแชมป์รายการหลักของเขาอะครับ ครั้งแรกครับ โดยเฉพาะแชมป์ลีกสูงสุด เคนบอกว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ผมรู้สึกดีที่สุด นั่นคือการคว้าแชมป์บุนเดสลีกามันคือแชมป์แรกของผมในอาชีพการค้าแข่ง มันพิเศษมากๆ การรอคอยสิ้นสุดลงครับ และโลกของฟุตบอลก็รู้สึกยินดีด้วยครับ กับนักเตะที่ศักยภาพสูงอย่างแฮร์รี่เคน เขาสมควรได้รับความสำเร็จครับเรื่องที่ห้าครับอีกหนึ่งปรากฏการณ์เหมือนกันครับ นั่นคือการคว้าแชมป์แรกบนหน้าประวัติศาสตร์สโมสรของคริสตัลพาเลซครับ ในการคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพมาครองได้ด้วยการเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโดยประตูเดียวที่เกิดขึ้นก็มาจากเอเบเรซี่เอเซ่ครับตลอดระยะเวลาการก่อตั้งสโมสรมาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปีครับ คริสตัลพาเลซไม่เคยได้แชมป์รายการเมเจอร์เลยครับ จนกระทั่งมันเกิดขึ้นในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า นั่นแหละครับประตูโทนของเอเซ่ทำให้พวกเขาคว้าแชมป์ เอฟ เอ ครับกุนซืออย่างโอลิเวอร์กลาสเนอร์กลายเป็นมหาบุรุษเลยครับ กลายเป็นยอดผู้จัดการทีมแห่งตำนานของสโมสรเพราะนี่คือคนแรกที่เสกแชมป์ให้กับคริสตัลพาเลซได้นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ ช่วงก่อนเปิดฤดูกาลพาเลซยังคว้าโล่คอมมูนิตี้ชิลด์มาอีกครับด้วยการเอาชนะจุดโทษลิเวอร์พูลในฐานะแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ เรียกได้ว่าเป็นซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า ที่ แฟนๆ The Eagles ไม่มีทางลืมเลือนได้ลงครับ และมันจะคงอยู่ในความทรงจำตลอดไปผมเชื่อว่าไวรัลหนึ่งอย่างจากแฟนบอลที่ให้สัมภาษณ์ตรงหน้าสนามนะครับ หลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าแชมป์นี้มันคือการปลดล็อกจริงๆครับ ถ้าชีวิตเขาจะต้องอำลาโลกนี้ไปก็ไม่เสียดายแล้ว เพราะได้เห็นคริสตัลพาเลซเป็นแชมป์แล้วครับเรื่องที่หกครับอีกหนึ่งทีมครับ ที่สร้างปรากฏการณ์คว้าแชมป์ก็คือท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเชื่อมโยงกับประเด็นของแฮร์รี่เคนนั่นแหละครับ เพราะเคนตอนอยู่กับสเปอร์ ก็ไม่เคยได้แชมป์อะไรเลยย้ายออกไปคว้าแชมป์บุนเดสลีกากับบาเยิร์นแต่ต้นสังกัดของเขาครับมันก็มีปีที่น่าจดจำเช่นกันครับเมื่อสเปอร์นั้นเข้าชิงชนะเลิศในศึกยูเอฟ่ายูโรปาลีก เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นการเจอกันที่ผลงานในเกมลีกของทั้งสองทีมนั้นย่ำแย่เหลือเกินครับ อยู่ในโซนท้ายตาราง แต่ประตูเดียวที่เกิดขึ้นจากเบรนจอห์นสันครับเพียงพอให้กับท็อตแนมนั้นคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้สำเร็จ และนอกจากนี้ครับยังมีภาพ อันน่าประทับใจของซนฮึงมินครับในฐานะของการเป็นกัปตันทีมครับในฐานะของนักเตะผู้ซื่อสัตย์และรับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานนับสิบปี ก่อนที่จะอำลาจากกันครับ ซนฮึงมินได้ชูถ้วยแชมป์ประวัติศาสตร์กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเรื่องต่อมาครับ เรียกได้ว่าเป็นแชมป์หักปากกาเซียนแล้วกันครับ นั่นคือเชลซีครับคว้าแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพได้สำเร็จ นี่คือรายการชิงแชมป์สโมสรโลกแบบรูปแบบใหม่ครับ จัดเป็นทัวร์นาเมนต์เต็มสูบเลยครับ เล่นกันที่สหรัฐอเมริกา ทั้งหมด สามสิบสอง ทีม ซึ่งแน่นอนครับมีหลากหลายทีมเต็งครับอยู่ในนั้นแทบจะไม่มีใครพูดถึงเชลซีด้วยซ้ำแต่ปรากฏว่าเอนโซ มาเรสกา พาทีมสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับเกมรับดีเกมรุกเยี่ยมโดยเฉพาะนัดชิงชนะเลิศนั้นเอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงในฐานะแชมป์ยุโรปมาได้แบบราบคาบเลยนะครับสามประตูต่อศูนย์ เกมนั้นเนี่ยคนที่โดดเด่นที่สุดก็คือโคลพาเมอร์ครับยิงสองประตูและได้รางวัล เอ็ม วี พี ด้วย บรรยากาศคลาคล่ำไปด้วย ความรื่นเริงความชื่นมื่นครับ โดยเฉพาะภาพในการรับถ้วยแชมป์นะครับมีโดนัลด์ทรัมป์มาปรากฏตัวด้วยครับในฐานะประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา มาเลยยิ่งทำให้กลายเป็นภาพไวรัลภาพประวัติศาสตร์ แต่ที่เราไม่สามารถหลงลืมไปได้เลยก็คือความยอดเยี่ยมของเชลซีนั่นแหละครับเรื่องที่แปดครับ ถือว่าเป็นปีแห่งการยกระดับตัวเองขึ้นมาอยู่ในฐานะซูเปอร์สตาร์อย่างเต็มตัวแล้วกันครับของเด็กดาวรุ่งคนนี้ที่ชื่อว่า ลามิน ยามาลบนวัยเพียงแค่สิบแปดปีเนี่ยเราเห็นยามาลเล่นกันมาเนี่ย สองสาม ซีซั่นแล้วนะครับ แต่ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมันเหมือนเป็นก้าวกระโดดขึ้นมาครับหลังจากแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับซีซั่นที่แล้วคือ ปีแห่งการปักหมุดครับว่าลามิน ยามาลคือซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของบาร์เซโลนา เริ่มต้นด้วยการได้รับเสื้อหมายเลขสิบครับของสโมสรแห่งนี้ ซึ่งทุกคนรู้ดีครับนี่คือหมายเลข ของตำนานผู้ยิ่งใหญ่อย่างเลโอเนลเมสซี่เหมือนมันเป็นการส่งต่อแหละครับว่ายุคต่อจากนี้เนี่ย ความยิ่งใหญ่อยู่ในมือของคุณลามิน ยามาลส่วนผลงานในสนามก็ประสานงานกับแนวรุกคนอื่นๆครับเช่นเลวันดอฟสกี้ ราฟินญา บาร์เซโลนายิงทะลุหนึ่งร้อยประตูนะครับและพร้อมคว้าแชมป์ลาลิก้าของสเปนรวมถึงฟุตบอลถ้วยด้วยนะครับโคปาเดลเรและถ้ามองไปถึงวิธีการเล่นหรือ ผลงานส่วนตัวของยามาลเนี่ยเราก็เห็นจริงๆครับว่าเด็กคนนี้เติบโตขึ้น ทักษะความคิดความอ่านการตัดสินใจส่งผลและมี Impact อย่างมากต่อทีมครับเรียกได้ว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลในการเล่นเกมรุกของบาร์เซโลนาได้เลยครับส่วนถ้าจะเอาผลงานเป็นตัวเลขนะครับ ซีซั่นที่ผ่านมาครับยามาลเล่นให้กับบาร์เซโลนาไปห้าสิบห้าเกมครับ ยิงสิบแปดประตูและแอสซิสต์ยี่สิบห้าลูกครับ สุดยอดมากๆนอกจากนี้ครับปิดท้ายปีทองของลามิน ยามาลด้วยการก้าวขึ้นไปกลายเป็นนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของบัลลงดอร์ครับหรือในชื่ออย่างเป็นทางการก็คือโกปาโทรฟี่นั่นเอง ถือว่าเป็นปีที่สองติดต่อกันนะครับที่ยามาลนั้นคว้ารางวัลนี้นั่นทำให้ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับลามิน ยามาลปักหมุดชื่อของตัวเองบนแผนที่โลกลูกหนังอย่างเต็มตัวครับในฐานะซูเปอร์สตาร์ครับอีกคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับในเรื่องถัดมาครับเรื่องที่เก้าก็คือปีที่มหัศจรรย์จริงๆครับของอุสมานเดมเบเล่เรามักจะเริ่มต้นประเด็นเรื่องนี้นะ ด้วยประโยคที่ว่าถ้าเราคุยกันว่าอุสมานเดมเบเล่จะคว้าบัลลงดอร์ในปี สองพันยี่สิบห้า ย้อนกลับไปถ้าพูดถึงเรื่องนี้นะสัก สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยอาจจะถูกมองได้ครับว่าคุณคิดอะไรอยู่หรือบ้าหรือเปล่าสติสตังเป็นยังไงเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วมันก็พิสูจน์แล้วครับว่าโลกใบนี้ทุกอย่างเป็นไปได้ครับไม่เว้นแม้กระทั่งในโลกของฟุตบอลเป็นซีซั่นที่อุสมานเดมเบเล่ฟอร์มดีที่สุดในชีวิตครับและปรับเปลี่ยนทัศนคติของตัวเองอย่างยอดเยี่ยมครับวินัยดีขึ้น ฝึกซ้อมสภาพร่างกายยอดเยี่ยมตั้งใจเรียนรู้จากวิธีการ หรือกลยุทธ์จากลุยส์เอริเก้นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยในเรื่องของครอบครัวของเขาครับโดยเฉพาะ การเป็นคุณพ่อมันทำให้เขาเติบโตขึ้นจริงๆครับไม่เหมือนกับสมัยที่เป็นเด็กดาวรุ่งเนี่ยนะครับอาจจะมีเรื่องราวประเด็นเรื่องของระเบียบวินัยเรื่องของทัศนคติเยอะหน่อย แต่ตอนนี้ The Boost เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วครับซีซั่นที่ผ่านมาครับเขายิงไปถึงสามสิบห้าประตูสิบหกแอสซิสต์และเมื่อบวกกับผลงาน ที่เป็นรูปธรรมของปารีสแซงต์แชร์แมงนั่นนะครับทั้งคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทั้งกวาดความสำเร็จภายในประเทศของตัวเอง แชมป์ลีกเอิงแชมป์เฟรนช์คัพ มันเลยทำให้อุสมานเดมเบเล่นั้นกลายเป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี คว้ารางวัลบัลลงดอร์ได้สำเร็จครับโดยมีคะแนนโหวตเหนือกว่าลามิน ยามาลและคริยันเอ็มบัปเป้นี่คือปีที่ เหลือเชื่อมหัศจรรย์ของอุสมานเดมเบเล่ครับเรื่องที่สิบครับ อันนี้อาจจะเป็น เรื่องที่ฝันร้ายแล้วกันครับไม่เฉพาะเพียงแค่ แฟนบอลลิเวอร์พูลหรือทีมชาติโปรตุเกสครับ แต่ผมว่ามันเป็นฝันร้ายของโลกฟุตบอลแล้วกันครับนั่นคือการจากไปของดิโก้โชตาสามกรกฎาคมสองพันยี่สิบห้าครับที่เรารับรู้ข่าวสารพร้อมๆกันดิโก้โชตา รวมถึงน้องชายของเขานะครับอังเดรซินวาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ในแคว้นซาโมราครับทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศสเปนและจากพวกเราไปครับกลายเป็นข่าวช็อกความโศกเศร้าความ คิดคำนึงหานะครับเพราะโชต้าเพิ่งมีซีซั่นที่ยอดเยี่ยมครับ เป็นหนึ่งในขุนพลที่ช่วยให้ลิเวอร์พูลนั้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็อยู่ในทีมชาติโปรตุเกสครับชุดคว้าแชมป์ยูเอฟ่าเนชั่นลีกที่สำคัญคือเพิ่งเข้าพิธีแต่งงาน กับภรรยาของเขานะครับ ก็คือรูเต้กาโดโซซึ่งมีลูกๆอีกสามคน ชีวิตกำลังแบบสวยงามมากๆครับแต่สุดท้าย บางทีโลกมันก็โหดร้ายแบบนี้แหละครับ ดิโก้โชต้าจากพวกเราไปณถึงตรงนี้ก็ครึ่งปีแล้วครับแต่ผมก็เชื่อว่าแฟนๆทุกคนยังคงมีความทรงจำที่ยอดเยี่ยมครับกับนักเตะคนนี้ลิเวอร์พูลถอดหมายเลขยี่สิบไว้เป็นหมายเลขตำนานไปเลยครับ เพื่อให้เกียรติกับดิโก้โชตา นอกจากนี้เราก็เห็นเนี่ยครับว่าเพื่อนร่วมทีมสโมสรเพื่อนร่วมทีมชาติโปรตุเกสหรือแม้กระทั่ง นักเตะคนอื่นๆ ที่ ลงสนามเจอกับโปรตุเกสหรือมาเยือนที่แอนฟิลด์เจอกับลิเวอร์พูลในรายการไหนก็ตามแต่ก็จะนำช่อดอกไม้ของที่ระลึกต่างๆมาไว้อาลัยให้กับดิโก้โชตาเป็นปีที่โลกฟุตบอลนั้นสูญเสียบุคลากรสำคัญครับนักฟุตบอลคนหนึ่งที่ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ยอดเยี่ยมครับเรื่องถัดมาครับเรื่องที่สิบเอ็ดครับ อันนี้เป็นความยิ่งใหญ่ของทีมชาติอังกฤษ หญิงนะครับในการแข่งขัน ยู เอฟ่า Women Euro สองพันยี่สิบห้า เพราะว่าสิงโตสาวนะครับสามารถป้องกันแชมป์ได้สำเร็จครับหลังจากที่ลงสนามนัดชิงชนะเลิศเจอกับสเปนนะครับเสมอกันหลังช่วงต่อเวลาพิเศษไปแล้ว หนึ่งหนึ่ง และมาโดนจุดโทษสิงโตสาวนั้นเอาชนะไปได้ สามหนึ่ง ครับซึ่งเกมนัดชิงเนี่ยนะครับเล่นกันที่เซนต์ยาคอบพาร์คที่เมืองบาเซลประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ถูกบันทึกว่าเป็นเกมแข่งขันยูโรของผู้หญิงนะครับที่มีผู้ชมมากที่สุดก็คือแตะ ห้าหมื่น คนนี่คือการป้องกันแชมป์ ของอังกฤษครับและทำให้ฟุตบอลหญิงในอังกฤษนั้นเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วกลายเป็นกระแสจุดติดให้กับแรงบันดาลใจครับส่งต่อให้กับเด็กๆทุกๆคนและสื่อของอังกฤษก็วิเคราะห์ออกมานะครับว่านี่คือการยกระดับอีกหนึ่งขั้นใหญ่ๆเลยครับของฟุตบอลหญิงซึ่งหลังจากนี้นะครับมูลค่าการแข่งขันเม็ดเงินต่างๆรายได้ น่าจะเพิ่มเติมมากขึ้นทำให้อุตสาหกรรมฟุตบอลหญิงนั้นเติบโตมากยิ่งขึ้นครับเรื่องสุดท้ายครับเรื่องที่สิบสองครับ ปิดท้ายในปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกซึ่งรอบสุดท้ายเนี่ยจะแข่งกันในกลางปี สองพันยี่สิบหก นะครับ แต่การแข่งขันในรอบคัดเลือกเนี่ย เราเห็น รอยยิ้มความภาคภูมิใจความสำเร็จ และเป็นความหวังของบรรดาชาติเล็กๆเยอะขึ้นครับเพราะในรอบสุดท้ายเนี่ยมีการเพิ่มโควต้าเป็น สี่สิบแปด ทีมครับมันจึงทำให้เราได้เห็น หลากหลายประเทศครับที่สามารถตีตั๋วเข้าสู่รอบสุดท้ายเป็นครั้งแรกบนหน้าประวัติศาสตร์เช่นจอร์แดน อุซเบกิสถาน คูราซาว หมู่เกาะเคปเวิร์ด พวกนี้คือได้เล่นฟุตบอลโลกครั้งแรกหมดเลยครับ ไล่ไปถึงอย่างเช่นความสำเร็จของเฮติก็ได้ครับ ที่ไม่ได้เล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาถึงห้าสิบสองปี มาครั้งนี้พวกเขาตีตั๋วได้สำเร็จ บางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหการเพิ่มโควต้าเยอะเกินไปนะครับ มันทำให้มนต์เสน่ห์ความขลังหรือความเข้มข้นในการเล่นฟุตบอลโลกลดลง แต่ถ้ามอง ในมุมของบรรดาชาติเล็กๆทีมรองนะครับ นี่คือโอกาสก้อนใหญ่เลยครับ มันพิสูจน์ให้เห็นครับว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในประเทศไหนก็ตามแต่มันมีโอกาสเพิ่มขึ้นจริงๆนะแต่คุณต้องตั้งใจจริงจังกับมันครับสร้าง ฟุตบอลของคุณให้มันเป็นระบบต่อยอดขึ้นมาแต่ไม่ด้วยความต่อเนื่องและสม่ำเสมอ คุณถึงจะมีโอกาสนั้นใช่ครับในรอบสุดท้ายบรรดาชาติเหล่านี้อาจจะ อาจจะไปไม่ถึง การเป็นแชมป์โลกหรอกครับแต่การได้เข้าร่วมนะมันก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติครั้งใหญ่ของพวกเขาและมันก็จะส่งต่อแหละครับไอ้แรงบันดาลใจตรงนี้ส่งต่อให้กับ ชาติเล็กๆประเทศอื่นๆว่าพวกเขามีความหวังมากขึ้น ในการแข่งขันฟุตบอลโลกเพราะว่าตรงนี้ เป็นเรื่องที่สวยงามครับและนี่คือทั้งหมดครับ สิบสอง เรื่อง สิบสอง โมเมนต์ในขวบปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา ถือว่ามันเป็นการ ย้อนรำลึกความหลังครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ซึ่งณตรงนี้ก็ขออนุญาต ขอบคุณทุกคนแหละนะครับที่ยังติดตาม Footballista ของเราในช่องทาง Main Stand Thailand มาถึงตรงนี้นะครับ ขอบคุณที่ยังสนับสนุนกันขอบคุณที่ เข้ามารับชมเข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณจากใจจริงครับขอให้ทุกคนนั้นเฉลิมฉลองในช่วงปีใหม่นะครับอย่างมีสติแล้วกันนะครับ จะออกเดินทางไปไหนจะกลับบ้านจะเที่ยวไหนก็อะไรก็ตามแต่ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับและกลับมาอย่างมีพลังอย่างเข้มแข็งครับในปี สองพันยี่สิบหก สวัสดีปีใหม่ครับ Footballista ทุกคน วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ